นี้ก่อน อันนี้คราฟเป็นไง โอ้ เดี๋ยวเราจะปั๊ม ไอ้นี่กัน เขาเรียกว่าอะไร ปั๊มสติงอะ ใยแมงมุม ใช่ เราต้องปั๊มใยแมงมุมกันก่อนนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะดูนะครับว่าเมื่อกี้นี้ ฝั่งนี้มันไม่ได้ครับ ผมจะทำการย้ายฝั่งมาฝั่งนี้นะ โอเคได้แล้ว โอ้โห โอเคงั้นเราเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะ ทำจนดึกอะไปดูคนอื่นมาเมื่อกี้นี้ ก็ เราต้องไปหาชาวบ้านที่ไม่มีอาชีพนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเขามาหา อาชีพ แล้วก็จะเป็น คนนี้เขาจะเป็น คนปั๊มเอมอรัลให้เรานะ งั้นเดี๋ยวเราจะต้อง คราฟเรือให้เขาก่อน วางเรือตรงไหนได้บ้าง โอเคได้แล้ว รับอาชีพไหม ไม่รับเหรอ เอ้ย ไม่ได้ดิ คุณจะต้องรับอาชีพ ที่มันมีสตริงให้กับผมนะครับ คุณ นี่ไง ได้มาแล้ว โอเค โอเค เราได้เตียงมาแล้ว เดี๋ยวอันนี้คือเราจะ <coughs> วางเตียง เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มเหล็กตรงนี้เลย อันนี้คือเรากำลังสร้างอยู่ โอ้โห เดินโคตรน่ารักเลยอะ ดูดิ ดูดิ น่ารักมาก ดูดิ แงงแงงงแงงแงงแงงอะ ไปไหนเราดิ จับไว้เลย เอ้งงอะไรอะ ตัวเองกำลังจะมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ พ่อค้าแล้วนะ รู้เปล่า โตขึ้นอะ เป็นพ่อค้าแล้วนุ้ย พยักหน้า โอ้ย ไปละ หนึ่ง สอง สาม สี่แล้วเหรอ ใช่ไหม อีกชั้นหนึ่งก็ได้ จริงๆผมอยากไปตักลาวามากๆเลยตักลาวามาหน่อยแล้วกันเจอลาวาแล้ว โอเคเราได้ลาวามาแล้ว เดี๋ยวเราเก็บลาวาไว้ตรง ระวังลาวาไว้ตรงนี้ ต่อไปผมจะขโมยเตียงของทุกคนเลย โอ้โหขาดเตียงอีกนะ มาตามมาตามมา มาตามมาตามมา เฮ้ยไม่มากันเลยเนาะ ต้องเอาเรือลากมาแล้วอย่างเงี้ย ดันดันดัน สวย ชื่ออะไรครับ เรียบร้อย มานี่ โอเค นั่ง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 ผสมพันธุ์เขาก่อน แค่นี้น่าจะพอเตียงแค่นี้น่าจะโอเคนะ ทำ iron golem ได้ปะไม่แน่ใจโอเคได้ละได้ละคนหนึ่งนะฮะ เอาเด็กคนนี้นะครับ มา ไม่เขาไม่เด็กแล้วเขาโตละโอเค มาหาสมุด mending อาชีพอยู่เนี้ย โอเค Mending 24โอเค เดี๋ยวเราจะ อย่าออกมา โอเค Mending ใช้24เดี๋ยว ใช้มาแล้ว24นะฮะ คือเราเอา Mending มาไว้ก่อน นี่ สวัสดีครับ Mending นี่ไง ล็อกแล้วเรียบร้อย โอเคฟาร์มเราได้ผลนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาทำกันต่อนะครับโอเค อันนี้คือยังไม่เสร็จสมบูรณ์